ก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมลุงอีฟอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพามาหมกมันม่วงนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับเราก็จะมาก่อไฟกันก่อนนะครับ ก่อไฟนะครับเราก็จะหมก มันม่วงนะครับผม นี่ก็จะเป็นถ่านนะครับ จะใช้กะลามะพร้าวนะครับในการก่อไฟ
ติดแล้วนะ
แล้วก็ใส่มันม่วงลงไปนะครับ
ปะปะจุลสมาสุปัตเนี่ย มาสุมาสุจะสปะเจแม่มะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับผม มันนี่มกทั้งหมดเลย
ไม่ ไม่รถหนังวี่อยู่ ไม่ค่อย ถ้านิ่มกินยากจังเท่า
ฝืนมาเลยฝืนมาเลย นี่นะครับรสชาติก็จะออกหวานๆนะครับผมนี่
สี่สามร้อยว่าเดี๋ยว
รสชาติก็จะหวานนะครับ อืมหอมมากนะครับผม โอ้โห
ร้อน
นี่นะครับตอนนี้ก็สุก
กินไม่ได้วะ
ไม่ไม่
แล้วนะครับ นี่นะครับผม
แม่ถ้า
สุกแล้ว มันม่วงนะครับดำ นี่ มันม่วงก็สุกแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ สวัสดีนะครับเราเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ